ครับ สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ต้อนรับรถแจ๊สใช่ไหมฮะ แจ๊สหรือเปล่านะ
ฮอนด้าแจ๊สครับ
แจ๊ส อาการของรถยนต์ Honda นั้น เป็นจุดบกพร่อง จริงๆแล้วเกียร์ไม่เสียนะฮะแต่จุดบกพร่องต่างๆเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวแล้วก็ บอกที่มาที่ไปว่ารถยนต์คันนี้เป็นอะไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ครับชื่อวุฒิครับจากกรุงเทพครับเป็น Honda Jazz ปี 2007 ครับ
อืม
ตอนนี้มีอาการ เหมือนเกียร์กระตุกครับ เวลาถอยหลังเวลาที่เครื่องเบาเงี้ยครับทำท่าจะดับ นะถ้าเกิดรถติดมากๆเนี่ยทำให้แอร์ไม่เย็นด้วยแต่ว่าพอเริ่มรอบกลับมาแอร์ก็จะปกตินะครับก็ ไป อู่มาสี่ที่ครับ ครับเขาก็ประเมินอาการต่างกัน
อืม
นะฮะก็ซ่อมไปมันก็ไม่หายครับ
ไม่หาย
พอสักพักหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
อาการหนักสุดเขาบอกให้ทำอะไร
เปลี่ยนหัวฉีดครับ
เดี๋ยวมาฉีด
ครับแล้วก็ ซ่อมเกียร์ครับ
แล้วซ่อมหรือยังเกียร์
ซ่อม มีชุดซ่อมไปชุดหนึ่งครับไปทำการซ่อมไปแล้วครับ
แล้วอาการดีขึ้นไหม
เมื่อ อาการเหมือนจะดีขึ้นในช่วงแรกๆครับแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอีกครับ
เหมือนเดิมอีก
ใช่ครับ
หมดไปเท่าไหร่
แล้วก็ หมดไปซ่อมเกียร์ไป30,000ครับ
เกียร์30,000
ครับหัวฉีดก็ประมาณ10,000
40,000
ครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นล้างแล้วก็ ล้างปีกผีเสื้อแล้วก็ปรับจูนวาล์วเงี้ยครับก็เหมือนเดิมครับ
ไปมาครึ่งแสนกว่าเลยทีนี้
ใช่ครับ คือแบบ <laughs> เพราะก็คือก่อนที่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงอะครับโดยที่ไม่จำเป็นถ้าเกิดเราเจอ ช่างที่ฝีมือจริงๆก็น่าจะแก้ไขได้นะครับ
ได้
ครับก็ถ้าไกลแค่ไหนก็มาครับ
อ้าว เดี๋ยวตรวจสอบไปก่อนนะครับ
ครับ
มาที่เครื่องยนต์เลย เอาดี อันนี้ตัวดีใช่ไหมเลือถอย ฮะ อ้าวขานด้วยดิไม่ขานไม่รู้เอาเกียร์ดีดิ เครื่องโหลดมากเอาเกียร์ถอยครั้ง เป็นนานหรือยัง
เป็นนานแล้วครับ เป็นนานเป็นปีแล้วครับ
ซ่อมเกียร์ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม
ซ่อมจะใช่ครับแต่ว่ามันก็จะดีขึ้นหน่อยครับ
เตรียมงบมาเท่าไหร่วันนี้
เตรียมงบมาสักประมาณ10,000 บาทครับ ในเบื้องต้นก่อนครับ
เหลือกลับบ้านแน่อ้าวเดี๋ยวจัดการให้นะ
ครับ
กระตุกแรงมากนะ ลองอีกทีแกถอย เดี๋ยวรอแอร์ทำงานก่อนนี่เปิดน้ำยาแอร์ให้หมด
ช่วง แอร์ทำงาน
คิดว่าหายไหมอาการนี้
คิดว่า
ทำใจไว้ด้วยนะบอกก่อน
<laughs> ก็ คิดว่าครับมีความหวังครับ <laughs> ผมเชื่อมั่นนะครับว่า
เอาไปกินข้าวแล้วร้องเพลงรอนะ
น่าจะได้
คันนี้
<laughs> ครับ
ถ้าอาการไม่หายบาทเดียวไม่ต้องจ่ายนะ
โอ้ครับ
เราต้องช่วยกันตรงนี้เพราะว่าเขาหมดไปเยอะ สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์เรามาพูดคุยกันเรื่อง ปีกผีเสื้อของโตโยต้านะครับเครื่องนี้ 7A หรือเปล่าที่วางมาใหม่ ตอนประมาณ
ไม่แน่ใจอ่ะ
อ้าวโตโยต้าแล้วกันนะรุ่นไหนไม่รู้ว่า ท่านแรกเราจะให้แนะนำตัวนะครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเลยครับมาจากไหนครับ
ดีครับผม ผมมาจากกรุงเทพครับผม
เคยเข้าโครงการมาแล้วครั้งหนึ่ง
เคยเข้าโครงการรถมาเข้าโครงการแล้วก็รู้สึกดีก็เลยกลับมาอีกครั้งครับผม
ตรวจเช็คช่วงล่างก่อนปีใหม่
ครับผมตอนนี้เอารถมาเก็บเช็คช่วงล่างเพื่อจะเดินทางปีใหม่ครับ เดินทางไกล
ครับผม อ้าวอีกหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ
มาจากจังหวัดอะไร
พิจิตรครับ
พิจิตรห้ามเอ่ยชื่ออู่นะครับ รถคันนี้ ไปทำมาแล้วกี่เที่ยว
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนเครื่องมาผมก็เลี้ยวเข้าไปเขาหาเขาอะไรเที่ยว เขาก็แก้ไม่ค่อยตก
แต่ไม่เคยตกนะฮะ เพราะจริงๆเขาทำทุกอย่างดีหมดแล้วเหลือตัวเดียว ที่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อแล้วครับ
ผมอยากจะให้เจ้าของอู่คนนี้ ท่านนี้นะ
อ่า
มาร่วมโครงการของพวกเรา จะไม่ต้องวิ่งมาจากพิจิตรมาหาผมไง
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้แลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วให้เขาทำ
ครับ
นะฮะ ลองติดต่อดูถ้าเปิดใจก็เรายินดีต้อนรับในชมรมรวมช่างทั่วประเทศ
ครับ
นะฮะ จุดอ่อนเนี่ยเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว
ครับ
ทำหมดไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้ก็วางเครื่องมา20,000 กว่าบาทนะครับ
หมดไปแล้วทั้งซื้อเครื่องด้วยเปล่า
ซื้อเครื่องด้วยเครื่องมัน18,000
เครื่องตัวนี้ไม่แพง ครับ
18,000
แต่ก็เก่งนะเขาทำสวยงาม
เขาวางเครื่องดี
งานละเอียด
นะ
แต่เทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันยังประสบการณ์ภาคสนามอาจจะมองข้าม
ครับ
หรือบางครั้งก็ให้ช่างที่ทำแล้วก็มองข้ามไป แต่สบายใจได้เตรียมเงินมาเท่าไหร่วันนี้
<laughs> ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
เตรียมพูดได้ลองพูดมาดูนี่ เตรียมมาเท่าไหร่
มี ก็มีติดกระเป๋ามา2,000 กว่าบาทครับครับ
เหลือกลับบ้านเยอะ
ครับ
นะฮะ อ้าว เดี๋ยวเราจะดูคันนี้ว่ารอบสวิงจะหายหรือไม่คอยติดตามนะครับไปเช็คอินเสิร์ต Honda Jazz ที่ เกียร์ลูกนี้ซ่อมมานานยัง
ซ่อมมาประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับ
ตอนซ่อมเสร็จใหม่ๆอาการหายไหม
ไม่100%ครับ
ไม่100%
ครับ
30,000 กว่ายังไม่100%นะ
ไม่100%ครับ
เนี่ย กล้องดูตรงนี้ เห็นไหม วาล์วไม่ทำงานมันค้างไง วาล์วตัวนี้ปกติมันต้องกดเข้าไปต้องดีดได้เองอะเนี่ยติดเลยเนี่ยต้องถอดซ่อมแล้วตัวนี้
ครับ ครับ
ตัวที่สองเห็นไหมเนี่ย วาล์วที่ดีมันต้องดีดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดูนี้มองหน้านี้นะเนี่ยเรากดเข้าไป
ครับ ครับ
มันจะถอยเองไง เนี่ย
มันจะอยู่ตำแหน่งกลับมาตำแหน่งเดิม
ตำแหน่งเนี่ยแต่ตัวนี้มันไม่กลับไง
ครับ
งัดยังไม่ไปเลยนะตอนเนี้ย แต่ มันต้องละเอียดนิดนึงอะเนี่ยฝืดมากเลยตัวเนี้ย
ครับ
ตอนนี้จะเอาไม่ออกเลยครับ ตัวที่สอง แรงปะทะไม่มีเลยโอลิงอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนโอลิงให้นะแล้วก็จะซ่อมวาล์วตัวนี้ให้
ครับ
ดูนะ เนี่ยมันหนักมากเลยเนี่ย
อ๋อ มันเหมือนไม่ทำงานเลย
ซ่อมอีก10 เที่ยวถ้าไม่ทำมันก็ไม่หายยังไงก็ไม่หาย
ครับ
พอมันติดเนี่ย อ้าวคอยติดตามกันนี่ว่าหายหรือเปล่า ถ้าไม่หายก็งานนี้ก็ขัดต้องพักกระเป๋าเองแล้วนะ
ครับ ครับ ในไทยยังทำเพื่อเฮียเลย
หลังจากเปลี่ยนโอลิงสมองเกียร์แต่งวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้ตอนนี้ พร้อมติดเครื่องทดสอบนะครับ
ครับเพราะตอน
เห็นการทำงานได้เป็นไง
เห็นการทำงานแล้วแตกต่างจากตอนเข้ามาเลยครับเพราะว่า พอเกียร์ถอยเนี่ยปกติ รอบมันจะวูบวาบ ตอนนี้ผมสังเกตทั้งตรงหน้าเครื่องด้วยนิ่งแล้วก็รอบ ที่หน้าปัดก็นิ่งเหมือนกันครับ
ยังไม่จบเดี๋ยวต้องไปขับทดสอบก่อน
นะ แล้วเราอันนี้ณตอนนี้นะที่เห็นจาก
เอา
ที่สังเกต
แฟนมาที่เครื่องเลย อ้าวเกียร์ถอย เสียงโคคาโคคาหายยัง
ไม่มีครับไม่มีสั่น
ไม่มีนะอ้าวเดินหน้า
นะครับ นะ
อ้าวถอยหลัง เปิดไฟหน้า อ้าวเดี๋ยวขัดไฟหน้าเสร็จเรียบร้อยออกขับทดสอบ
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน
เย่
ดูปัญหาคาใจนะ
ขอบคุณมากครับ
ต้องขับก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งสรุป
โอเคครับผมจะไปขับก่อนครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่ก็ดูแล้วการขยับของเครื่องไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยก็เหมือนกับว่ามัน
ต้องขับ
movement ปกติ นะครับเดี๋ยวลองดูว่าเมื่อมีการขับเคลื่อนจริงแล้วเป็นยังไง
กี่ปีปัญหานี้คาใจ
คาใจมามากกว่า3 ปีแล้วครับ <laughs> ครับ
โอเค เดี๋ยวก็ตอนนี้ให้รางวัลกับครอบครัวนะ
ครับ
ไปเลี้ยงฉลองก่อนล่วงหน้า
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อ้าวเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าหลังจากทดสอบคันนี้เราจะมาบันทึกอีกครั้งหนึ่ง Honda Jazz หลังจากแก้ไข สมองเกียร์แล้วก็เข้าโครงการ ปรับแต่งเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมได้ไฟหน้าที่ใหม่ ปัญหาคาใจในรอบ3 ปีกว่าหายหรือยัง นอนตื่นขึ้นมาต้องคิดแล้วไอ้รถเราจะกระตุกอีกหรือเปล่านี่ คือปัญหาใหญ่นะครับคือรถมีปัญหาคนเราจะเป็น มันจะเครียดมาก หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยตอนนี้การทดสอบภาคสนาม เป็นอย่างไร ให้เจ้าของรถพูดเองนะครับ
ครับ
ถือไมค์พูดเองเลยเป็นไงการขับขี่
ครับ ก็การขับขี่นะครับ เครื่องเนี่ยอาการกระตุก ไม่มีครับ เรื่องของผมก็คือสังเกตที่รอบของเครื่องด้วยรอบเครื่องเนี่ยก็นิ่งดีครับ เวลาที่ปกติแล้วผมจะจอดเนี่ยจะจอดกระทันหันเนี่ยเครื่องจะรอบจะตกวูบไปเกือบจะดับแต่ตอนนี้กลับกันครับคือเครื่องจะเร่งมาหน่อยนึงเพื่อมาให้เครื่องเกิดอาการวูบครับ นะครับแล้วขณะเปลี่ยนเกียร์เดิมมันก็จะวูบจะดับอย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้ไม่มีอย่างนั้นครับ
และเสียงดังคลอกแล้วคลุกหายยัง
นิ่งครับ อ๋อไม่มีเสียงดังกรอกคุกอย่างนั้นแล้ว <laughs> ครับก็แก้มาหลายหลายที่นะครับก็คือไล่แก้ไปเรื่อยก็ตอนนี้ จบแน่นอนครับ ผมลองดูแล้วเพราะทุกครั้งที่ซ่อมมาเนี่ยอาการมันเหมือนจะดีขึ้นแต่เขาบอกว่ามันก็นิดนึงนิดนึงติดอยู่ในใจตลอดแต่ตอนนี้ไม่ติดจริงๆครับ เคลียร์ปัญหานั้นเคลียร์จริงๆ ครับต้องขอบคุณนะขอบคุณอาจารย์มากเลยปัญหาคาใจครับ
เคลียร์ ปัญหาคาใจในรอบ 3 ปีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อนเพื่อนในรุ่นที่ใช้มานะครับขายทิ้งไปหมดแล้วครับแจ๊ส
เดี๋ยวเราเป็นคันเดียวเลย
ครับ มีผมแบบสู้สู้มาครับ
ครับ
<laughs> ครับ
คือจริงๆแล้วเกียร์โอกาสเสียจะค่อนข้างจะยากบังเอิญว่า
ครับ
การปรับแต่งก็ดีหรือการวิเคราะห์ก็ดีไปวิเคราะห์ผิดเอง มันซ่อมไม่ตรงจุดมันถึงไม่หายไง
ครับ ครับ
ตรงนี้นะ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ให้คนที่ใช้รถ Honda เหมือนเมื่อกี้ก็โทรมาแล้วอาการเดียวกันเลย
ครับ
จากนครปฐมก็ หมดไปหลายหมื่นแล้วก็ไม่หาย
ครับ
ก็ ปัญหาคาใจก็หมดแล้วนะ
ปัญหาเข้าใจหมดแล้วครับ
หมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็มีหน้าที่ใช้
ครับ
ทำตามคำแนะนำ
ครับ
ถึงกำหนดถ่าย60,000 กิโลถ่ายมันเกียร์ทิ้งอย่าไปเสียดายนะ
ครับ ครับ
ถ้ายิ่งพัดชิ่งได้ก็ยิ่งดีใช้น้ำมันใหม่ดันมันเกียร์ออกไปหมด
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ เครื่องยนต์บำรุงรักษาตามปกติ
ครับ
ครับหัวเทียนคันนี้ ที่เราพร้อมที่เงินมันเหลือเยอะก็เลยใช้อิริเดียมให้
ครับ
แล้วประหยัดน้ำมันขึ้น สารเคลือบเกียร์ก็ช่วยประหยัดน้ำมันสารเคลือบเครื่องยนต์ก็ช่วยประหยัดน้ำมัน
ครับ
สารเคลือบบ่าวาล์วก็ช่วยประหยัดน้ำมัน
ครับอ๋อครบเลย
คือทุกอย่างก็จะช่วยประหยัดน้ำมันหมด
ครับ
อ้าวอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถตอนนี้ที่โดยเฉพาะรุ่นนี้เลยอ่ะ
ก็ใครที่เคยปวดใจกับแจ๊สนะครับก็ คิดว่าแจ๊สเป็นรถที่ดีคันหนึ่งครับ ในเรื่องของการสัมภาระการขนของเนี่ยดีเลิศเลย แต่ว่ามาติดเรื่องเครื่องยนต์ก็ขายทิ้งกันเยอะก็เป็นน่าเสียดายนะครับเรื่องของเงินทองต่างๆวันนี้
ตอนนี้ถูกๆซื้อใช้ได้เลยนะครับ
นะครับตอนนี้ถูกแล้ว
เรา มีทีมงานทั่วประเทศดูแลให้
<laughs> อ๋อครับ
ครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้แจ๋วเลยครับ
ครับผม
เราจะได้ปัดฝุ่นมาใช้กันเยอะแยะนะรถแจ๊สมีเยอะแยะเลยครับตอนนี้
ได้ ครับเอา
ครับ
ตั้งห้องมา ห้องแจ๊สมาแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยกันแก้ไขให้
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนั่งตั้งแล้วก็เดี๋ยวช่วยแก้ไขให้
ดีแล้วครับ ครับ
นะ เอาขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ไปฉลองกันนะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ